YouTube Channel หนึ่งศูนย์หนึ่ง แชร์ Link YouTube แล้วดูไม่ได้ทำยังไงดีบนคอมพิวเตอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับแชร์ Link YouTube นะครับอย่างถูกต้องนะครับบนคอมพิวเตอร์นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะฮะจะมี playlist สอนวิดีโอนะครับมากมายครับ สี่ร้อย ตอนบวกบวกบวกนะครับนะ บวกเลยนะเออนะเยอะมากนะครับนะพื้นฐานเยอะแยะมากมายไปชมกันได้นะครับโอเค ก็เปิดหน้าต่าง dashboard แบบนี้ไว้นะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าวิดีโอนะเพื่อทำการไปเลือกวิดีโอที่ต้องการใช้งานนั่นเองนะไม่ยากนะ จากนั้นนะครับเราก็หานะครับ ลิงก์มานะครับสักลิงก์หนึ่งนะกดจุดสามจุดไปนะครับแล้วก็ copy ไปนะแต่ก่อนหน้านี้ก็กดนะครับ Google Chrome ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผม copy ลิงก์ไว้ก่อนโอเคมาแล้ว นะครับเปิด Google Chrome ไว้นะครับแบบนี้เลยนะ จากนั้น Copy นะครับที่จุดสามจุดด้านหลัง เมื่อกดมาแล้วนะครับจะมีคำว่า รับลิงก์ที่แชร์ได้นั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็สามารถ Copy นะครับ clipboard นะครับลิงก์เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ จากนั้นเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งนะฮะกดวางไปเลยนะครับนะ กดวางไปแล้วก็ Enter ไปนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้ ลิงก์ที่ได้รับมาจาก YouTube นะครับไม่สามารถแปะได้นะครับใน Google Chrome นะฮะ อาจจะเพราะ เป็นที่ ตัวนะครับ เว็บไซต์ทางด้านเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะ ถ้าเพื่อนๆเอาลองลิงก์ไปแปะใน มือถือนะครับเพื่อนๆจะเห็นตรา ที่คุ้นเคยนะฮะเป็นสีเขียวๆนะอันนี้รู้กันนะฮะ นะ เพราะว่าลิงก์ตัวคำว่า YouTube นะครับ U T U B นะฮะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมทำการ นะฮะ ลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับเนี่ย ลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ นะ นี่ครับ ลิงก์นี้ครับ เอช ที ที พี นะครับ S นะครับ semi เอ้ยไม่ใช่ semi colon เดเออถ้า semi มันจะเป็น dot และเป็น comma นะถ้าเป็น colon นะครับมันจะเป็นแค่จุดสองจุดนะฮะแล้วก็ double backslash แล้วก็ นะครับ www นะครับ youtube com นะครับ backslash watch นะครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจแล้วก็ v เท่ากับนะฮะ เอาตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไปใส่นะครับ ด้านหน้าสุดนะครับ สังเกตนะครับตรงที่ Copy มามันจะมีโค้ดนะครับ ลบออกไปนะแบบนี้นะ จากนั้นวางไปเลยนะครับนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งลิงก์ตรงนี้นะผมจะ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ตรง description สามารถ Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ บรรทัดแรกเลยนะ โอเคนะครับ จากนั้นกด enter ไปเลยนะครับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับเข้าสู่วิดีโอนะครับ ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะโอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ